ศรีได้ทำผัดไทยเลี้ยง เดี๋ยวให้ท่านรอง
ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาแล้วในนามของคณะสงฆ์วัดวาสนวราราม ที่จะใช้บริการนะครับหลวงพ่อพระครูพนมธรรมรังสีฝากประชาสัมพันธ์นี้นะครับท่านอย่าปล่อยโอกาสของบุญบารมีลอยนวลนะฮะ ท่านสามารถที่จะ ราชการจังหวัดลพบุรีนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์พร้อมกับท่านประธานในพิธีครับ หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อิมินา สักกาเรนะ ธัมโมภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังรัมมณีสิกขาปะทังสมาธิยา ทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสร อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ลวัตมาตมาตาตยกัง ขันติสุตันตวิทโครตเสนมารัง ดานานิธรรมมานันตติมันตพุตัง ปัญญาปฏิปติโยติเมติตกาปิตนัง ญาณคเนทวิธินายิตปาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอ เต
อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง ปูเชมะ อิมานิมยังภันเต ภัตตา อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารา
บำเพ็ญกุศล ในวันธรรมสวนะ หน่วยราชการสดาทรงบรรณนาไว้ว่า อสุตังสุนาติเป็นต้น
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปู
มาหลายครั้ง แล้ววันนี้ก็พี่น้องชาว
โยธาเขา ซื้อมาถวาย
เขาเอาดินแข็งลงก่อน โอ้มงบอกจะโดนสาวๆลุมเลย
ผมยิ้มอย่างเดียวดีกว่า
คนผู้หญิงก็ใส่รองเท้าจะเดินสะดวก
โตภะคะวะตาธัม